สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะสวยๆมาฝาก1คันนะครับ ใครที่หากระบะใช้งานมาชมตัวนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ ปี 2002 เครื่อง 2009 ดีเซลเทอร์โบครับ เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ ใครที่กำลังหากระบะใช้งานราคาแสนกลางนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ ยางดอกลึกโยโกฮาม่าใช้กันได้อีกยาวครับ ซื้อไม่ต้องซ่อมนะครับ เก็บงานและเช็คระบบมาเรียบร้อย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้แบบนี้นะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางพอประมาณขึ้นลงสะดวกสบาย เน้นใช้งานคันนี้คุ้มหรือไม่สมาชิกลองตัดสินใจนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอ และการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลบ้านใกล้นะครับ ไปเช็คชมได้เลยครับคลอง3ปทุมธานี คันนี้สภาพโดยรวมสวยจัดครับ ราคา 149,000 บาทกับรถทรงสวยๆเน้นใช้งานทนทานดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ Ford Ranger ครับปี 2002 เป็นตัวท็อปนะครับ 2009 นะครับ เครื่อง 2009 ดีเซลเทอร์โบครับ ดีเซลเทอร์โบด้วยครับ ประหยัดออกตัวปื๊ดป๊าดแน่นอนครับ นี่นะครับลอนกระบะก็พร้อมนะครับ เรียกว่าถ้าใครชอบทรงนี้แนวนี้ ซื้อไปขับรอเลยครับ ไม่ต้องทำไม่ต้องซ่อมนะครับ เพราะว่าพี่คนนี้คัดและเช็ครถมาเรียบร้อยนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ เอกสารครบถูกต้องทุกอย่างบริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลท่านได้รับรถแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ได้รับรถนะครับ ผมคืนเงินให้ทันทีครับ รับประกันว่าได้แน่นอน เช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ สวย จัดจ้านภายในเป็นเบาะหนังนะครับ แบบเนี้ยสภาพนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาพับไฟฟ้านี่นะครับเผื่อจะถูกตาถูกใจสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังหารถใช้งาน และ สนใจ Ford และราคานี้สภาพนี้ก็ต้องบอกว่าคุ้มครับ คุ้มครับ คุ้ม 3 คุ้มครับ เอาไปใช้งานนะครับ ราคาแสนกลางๆ เจรจาต่อรอง แจ้งจากช่อง YouTube ก็ขอส่วนลดและจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันว่ารถเช็คและคัดมาเรียบร้อยถูกต้องกฎหมายทุกอย่าง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำหน้าเดิมท้ายเดิมงามๆ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ กับรถสภาพนี้นะครับ ซื้อไปใช้งานคุ้มหรือไม่ สมาชิกลองตัดสินใจนะครับ กับ Ford Ranger ปี 2002 เครื่อง 2009 ดีเซลเทอร์โบ ลองชมดูนะครับเผื่อจะถูกตาถูกใจ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับพี่คนนี้ก็จะคัดรถสวยเช็ครถดีนะครับ การันตีว่าไม่มีชนหนัก การันตีว่าคัดและเก็บงานมาเรียบร้อย รถสวยทรงนี้ถูกใจ โทรเจรจาสอบถามเลยครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน บ้านใกล้ใกล้ๆก็ไปดูไปชมไปทดลองขับจนกว่าจะพอใจ แล้วก็จ่ายเงินขับรถกลับบ้านนะครับ เอกสารครบถูกต้องกฎหมายนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดการันตีโครงสร้างนะครับ และการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่อยากเดินทาง ก็จัดให้ได้ครับ ราคานี้สภาพนี้เช็คชมดูได้ครับ จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นตัวเลือกที่ถูกใจสมาชิกสายกระบะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ